Audio Jungle.
Dwayne Tyrone Wade หรือชื่อเต็มๆของ Dwayne Wade ตำนานนักบาสเกตบอลของไมอามี่ฮีทเวดก้าวเข้าสู่วงการบาสเกตบอล NBA จากการ draft เป็นอันดับ 5 ในปี 2003 และเขาก็สามารถสร้างชื่อให้กับตัวเอง จนกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยและประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในศึก NBA โดยเขามีชื่อติดทีมดาวรุ่งประจำฤดูกาลในซีซั่นแรกของตัวเอง รวมถึงติดทีมออลสตาร์เขาเคยได้รับเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมจาก Sports Illustrated ซึ่งเป็นนิตยสารกีฬาชื่อดังของสหรัฐอเมริกา และเป็นผู้เล่นทรงคุณค่า NBA รอบไฟนอลในปี 2006 เราไปดูสถิติตลอดอาชีพของเวดกันว่ามีอะไรบ้าง เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 1,054 แมตช์ทำคะแนนไปทั้งหมด 23,165 คะแนน เฉลี่ย 22 แต้มต่อเกม รีบาวด์ทั้งหมด 4,933 ครั้ง เฉลี่ย 4.7 รีบาวด์ต่อ 1 เกม แอสซิสต์ทั้งหมด 5,701 ครั้ง ซึ่งเฉลี่ย 5.4 แอสซิสต์ต่อ 1 เกม เขาพาไมอามี่ฮีทคว้าแชมป์ NBA ได้ 2 สมัย ในปี 2006 และ 2012 ในส่วนของทีมชาติ เขาพาทีมชาติสหรัฐอเมริกาคว้าเหรียญทองในปี 2008 และรางวัลส่วนตัวอีกมากมาย และนี่คือสถิติของ The Flash อย่าง Dwayne Wade